สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ไทยแลนด์กรังปรี ตอนที่สองค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ เวลาเช้ามากๆ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่า อาเสี่ยกิมหงวนเรียกนักขับรถแข่งทั้งสองคนเข้ามาหาเขา และกล่าวขึ้นอย่างเป็นงานเป็นการ แกสองคนเอารถไปซ้อมได้ เอารถหมายเลขหนึ่งไปก็แล้วกัน แล้วผลัดกันขับ หมายเลขสองให้ไอ้แห้วกับหมูโกยทำห้ามล้อให้เรียบร้อย โน่น ไปขับทางถนนซูเปอร์ไฮเวย์เป็นดีที่สุด และอย่าใช้ความเร็วให้เกินหกสิบไมล์ อดใจไว้ขับเร็วๆ เมื่อตำรวจจราจรเขาเปิดสนามให้ซ้อม คือวันมะรืนนี้ ใส่หมวกใส่แว่นเสียให้เรียบร้อย แล้วก็นั่งรถไปด้วยกัน อย่าทะเลาะกันหรือกัดกันล่ะ สมนึกหันมามองดูนบแล้วแสยะยิ้ม เฮ้ เตี่ยนึกว่าเราเป็นหมาเฮ้ เตือนเราไม่ให้กัดกัน คุณหญิงวาดเดินเข้ามาหานักขับรถแข่งทั้งสอง ระวังให้มากนะลูกนะ ตามถนนรถมันแยะ คนเดินถนนก็มาก ย่าอดเป็นห่วงเจ้าไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะเข้าแข่งกับเขาทำไม รางวัลกล่องบุหรี่มันจะกี่สตางค์เชียว นิกรแหกปากหัวเราะลั่น <laughs> กรังปรีครับ ไม่ใช่กล่องบุหรี่ <laughs> เชยจัง คุณหญิงว่าทำตาเขียว นี่ไหมล่ะ เสืออยู่ดีๆ เอาไม้มาแหย่เสือ ประเดี๋ยวแม่ด่าสามวันสามคืน ให้อายหมาเล่นเท่านั้นเอง ฉันไม่ใช่ฝรั่งมังค่าโว้ย แกจะมาเอาอะไรกับคนอย่างฉัน เคยเรียนฟุตฟิตฟอไฟกับเขาที่ไหน แล้วก็คำว่าเชยน่ะ ขอสักทีเถอะวะ อย่างไรก็เป็นพี่ผัวของฉัน และเป็นญาติผู้ใหญ่ของแก ถึงแม้ว่าพี่เชยจะล่วงลับไปนานแล้วก็ตาม เจ้าแห้วนำหมวกครอบศีรษะและแว่นตามาให้นบกับสมนึก สองสหายหนุ่มสวมหมวกสวมแว่นเสร็จเรียบร้อย ก็พากันเดินไปที่รถแข่งหมายเลขหนึ่ง และขึ้นไปนั่งเบียดเสียดกันบนรถแข่งสีฟ้าคันนั้น ศาสตราจารย์ดำรงวิ่งเหยาะๆเข้าไปหา อย่าลืมว่าถ้าจะเปลี่ยนเกียร์สามและสี่ต้องให้รถมีความเร็วสามสิบไมล์ขึ้นไป เหยียบคลัตช์ไม่ต้องจม เพราะการกับพ่อตั้งคลัตช์ไว้ดีแล้ว ดูสิ น้ำมันมีเท่าไหร่ ร้อยเอกนบซึ่งทำหน้าที่เป็นคนขับ เอื้อมมือเปิดสวิตช์ไฟ ทำให้เครื่องมือหกสูบถูกสตาร์ทขึ้นทันที เขามองดูมาตรวัดน้ำมันและบอกศาสตราจารย์ดำรง ฟูล ดีแล้ว ในราวสองชั่วโมงกลับมาบ้าน ถ้าขับเพลินน้ำมันหมด อย่าเติมน้ำมันตามปั๊มเป็นอันขาด รถสองคันนี้เราเตรียมน้ำมันพิเศษไว้แล้ว ใช้เบนซินพลังช้างหรือน้ำมันเชื้อเพลิงแบบเดียวกับที่รถถังใช้ รถแข่งสีฟ้าหมายเลขหนึ่งเคลื่อนออกจากที่แล้ว คนสวนคนหนึ่งรีบเปิดประตูรั้วหน้าบ้านทันที ผู้คนที่ยืนดูอยู่นอกรั้วประมาณห้าสิบคนต่างรีบหลบเข้าข้างทางเพื่อเปิดทางให้รถแข่งหมายเลขหนึ่งผ่านออกไป เมื่อรถคันนี้ผ่านไปทางไหนประชาชนก็พากันมองดูด้วยความสนใจและพอใจ ทุกคนรู้ดีว่า เจ้าหนุ่มหน้าเป็นทั้งสองคนที่แต่งกายแบบนักแข่งรถและนั่งคู่กันในรถคือร้อยเอกนบและร้อยเอกสมนึก นายทหารหนุ่มที่สาวสวยวัยรุ่นตลอดจนกระทั่งสาวแก่แม่ม่ายมากมายอยากจะเป็นคู่ครองของเขา นบขับรถไปทางพระโขนงเลี้ยวเข้าซอยคลองตันไปทางหัวหมาก ถ้าตอนใดถนนว่าง นบก็ขับรถเร็ว ถึงแม้รถคันนี้ไม่มีแตรแต่เสียงเครื่องยนต์ดังมาก ผู้คนได้ยินเสียงก็หลีกหลบ รถแข่งหมายเลขหนึ่งผ่านหัวหมากเลยไปทางอำเภอบางกะปิ เลี้ยวซ้ายไปตามถนนลาดพร้าวมาออกถนนพหลโยธิน บ่ายหน้าไปทางสนามบินดอนเมือง ซึ่งสองสหายตั้งใจจะนำรถไปขับเล่นโดยใช้ความเร็วสูงภายในบริเวณกองทัพอากาศ พอผ่านหน้าวัดพระศรีมหาธาตุและรถแข่งหมายเลขหนึ่งกำลังวิ่งไปด้วยความเร็ว สี่สิบ ไมล์ รถสปอร์ตสีแดงเพลิงคันหนึ่งก็แซงปราดขึ้นหน้าไป หญิงสาวซึ่งนั่งอยู่ในรถตามลำพังหันมาโบกมือให้เป็นการท้าทายให้ร้อยเอกนบประลองความเร็วกับหล่อน กวดนะไอตี เอาเลย เท่านี้เองรถแข่งสีฟ้าก็ไล่ติดตามรถสปอร์ตจากวาไปอย่างรวดเร็ว หญิงสาวมองดูในกระจกมองหลัง และเห็นรถแข่งไล่กระชั้นชิดเข้ามา หล่อนก็เหยียบคันเร่งลงไปอีก การประลองความเร็วเป็นไปอย่างสนุกสนาน เพียงครู่เดียว นบก็แซงขึ้นหน้าหล่อนได้และทิ้งรถจากวาไกลออกไปทุกที แต่แล้วอุบัติเหตุก็เกิดขึ้น ชาวนาในวัยกลางคนคนหนึ่งวิ่งข้ามถนนตัดหน้ารถแข่งในระยะกระชั้นชิด ร้อยเอกนบตกใจร้องขึ้นดังๆ เฮ้ย เขาหักพวงมาลัยหลบไปทางขวาเพื่อไม่ให้รถชนชายผู้นั้น ถึงแม้ถนนว่างแต่รถแข่งก็เสียการทรงตัว พุ่งลงไปในคูข้างถนนทั้งๆที่นบเหยียบเบรกเต็มที่ เสียงกริ่งโทรศัพท์ในห้องโถงของบ้านพัชราภรณ์ดังขึ้นในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ขณะที่คณะพรรคสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกนั่งรวมกลุ่มสนทนากันเกี่ยวกับการแข่งรถกรังปรี ซึ่งทุกคนต่างก็เป็นกรรมการในการแข่งรถครั้งนี้ เสี่ยงหวนเข้าใจว่าพวกนักธุรกิจคนใดคนหนึ่งคงจะโทรมาถึงเขาเกี่ยวกับราคาทองรูปพรรณ เขารีบลุกขึ้นเดินไปที่โต๊ะเครื่องโทรศัพท์และยกหูโทรศัพท์เครื่องภายนอกสถานที่ขึ้นมา ฮัลโหล บ้านพัชราภรณ์ครับ พันเอกกิมหงวนพูด ไหนครับ โรงพยาบาลภูมิพลเหรอครับ กรุณาพูดดังๆหน่อยครับ ตายคาที่เหรอครับ อ๋อ คอหักไปคนนึง คอซ้นไปคนนึง อาการหนักเหรอครับ มีหวังไหมครับ ถ้าไม่มีหวัง ผมจะได้ติดต่อกับสัปเหร่อให้เขาเอาโลงและรถศพไปรับศพ เออเออว่าไงนะครับ ครับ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  ครับครับ ครับครับครับ เลิกกันนะครับ ขอบคุณครับหมอ อาเสี่ยวางหูโทรศัพท์ลงบนเครื่องของมันตามเดิม และเดินเข้ามาหาคณะพรรคของเขา มีข่าวดีจากโรงพยาบาลภูมิพลว่ะ เรืออากาศเอกกนก นายแพทย์ของทอเขาบอกมาว่า เจ้านบกับไอ้ตี ขับรถลงไปแช่เย็นในคูข้างถนนพหลโยธิน ห่างจากหน้าวัดพระศรีมหาธาตุราวกิโลเมตรกว่าๆ ทุกคนสะดุ้งเฮือกไปตามกัน นิกรซัดออกมาโฮใหญ่ โธ่ ลูกพ่อ เห็นหน้ากันหลัดหลัดเท่งถึงซะแล้วเออเออเออฟังแกพูดโทรศัพท์รับคำว่าครับครับครับเหมือนกับเป็ดมันร้องหาตัวเมียก็นึกเฉลียวใจอยู่แล้ว อย่าเพิ่งหัวเราะ เสียงหวนตวาดลั่น ใครบอกแกว่าตายล่ะ คนอย่างเจ้านบกับเจ้านึกมันยังจะอยู่ไถเราไปอีกนานนักจนกว่าโลกถล่มฟ้าทลาย พูดจบเขาก็นั่งลงบนเก้าอี้นวมตัวหนึ่ง พูดให้มันรู้เรื่องหน่อยเว้ยไอ้งวน เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวขึ้นอย่างโมโห มันยังไงกันแน่ อาเสียยิ้มให้ท่านเจ้าคุณ คืออย่างนี้ครับ หมอเขาโทรมาบอกว่าเจ้านบกับเจ้าตีขับรถแข่งลงไปนอนแช่เย็นอยู่ในคู พลเมืองดีช่วยกันส่งตัวไปโรงพยาบาลทหารอากาศ พลเมืองเสียช่วยกันยึดข้าวของเงินทองในตัวไอ้สองคนนั่นไปหมด หมอเขาบอกว่าเจ้านบแขนขวาหักส่วนไอ้ตีตาข้างขวาแตก โอ้ย ทุกคนนอกจากเสียงหวนอุทานขึ้นพร้อมกัน แล้วศาสตราจารย์ดิเรกก็กล่าวขึ้น ถึงกับในตาแตกเชียวหรือ ตะตุ่มเว้ยไม่ใช่ในตา หมอเขาบอกว่าตะตุ่มข้างขวาแตกเพราะกระแทกกับของแข็งในรถ แล้วก็ศีรษะแตกทั้งสองคน แต่อาการไม่ถึงกับสาหัส นิกรสะอื้นดังๆเฮ้อโธ่นึกว่าตายไม่อยากตายเฮ้ เฮ้ย พลตวาด แกจะทะเล่นไปถึงไหนวะ รีบแต่งตัวไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ รถราเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ถ้าซ่อมไม่ทันก็คงจะเข้าแข่งได้เพียงคันเดียว ไปเถอะพวกเราให้ไอ้นัทกับดำรงมันตามไปด้วย รถแข่งสีฟ้าหมายเลขหนึ่งได้รับความเสียหายไม่มากนัก นายพลดิเรกได้นำรถไปซ่อมที่หน่วยซ่อมยานพาหนะของกองทัพบกโดยด่วน ส่วนร้อยเอกนบกับร้อยเอกสมนึก ศาสตราจารย์ดิเรกได้นำตัวมารักษาที่บ้าน อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้ทำให้ลูกชายของนิกรแขนขวาหักต้องเข้าเฝือก ส่วนลูกชายของเสียงวนขาข้างขวาแพลงและมีบาดแผล สองสหายหนุ่มศีรษะแตกเป็นแผลเพียงเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม นบกับสมนึกจะต้องใช้เวลารักษาตัวเกือบครึ่งเดือน อย่างไรก็หายไม่ทันวันแข่งรถจำเป็นต้องหาคนแทน ให้เจ้านัทแทนเจ้านบและให้ดำรงแทนเจ้านึกดีไหม ศาสตราจารย์ดิเรกออกความเห็นเช่นนี้ พลว่า พนัสมันอาจจะใจร้อนและโมโหร้ายยั่วง่ายๆถ้าถูกนักแข่งรถขับกันท่าหรือแกล้งมันดีไม่ดีมันอาจจะขับรถพุ่งเข้าชนเข้าบรรลัยไปด้วยกันก็ได้ ส่วนดำรงในตามันสั้นเหมือนอย่างแก จะขับรถแข่งได้ยังไง ขับรถเก๋งชนยายแก่กระเด็นไปตั้งสองเมตรมันยังไม่รู้ เจ้าคุณปัจจนึกสบตากับเสียงวนท่านก็กล่าวขึ้น แกกับไอ้กรนั่นแหละขับแทนลูกชายของแก เสียงวนยิ้มอายๆแหม อย่าเลยครับ ผมไม่มีความสามารถ นิกรพูดเสริมขึ้น เรื่องความสามารถน่ะทุกคนมันก็มีด้วยกันทั้งนั้น แต่ผมกับไอ้หงวนคงสู้นักแข่งรถอาชีพไม่ได้ เพราะแต่ละคนที่เดินทางมาแข่งรถล้วนแต่นักขับรถฝีมือเยี่ยมทั้งนั้น รถของเขาก็ดีกว่ารถของเราเพราะเขาสร้างมันขึ้นสำหรับแข่งโดยเฉพาะ พลยิ้มให้นิกร อย่าทอมตัวหน่อยเลยวะ กันเห็นด้วยที่คุณอาจะให้แกสองคนขับรถแทนลูกของแก ว้า นิกรคราง เมียกันก็มีหวังเป็นม่ายนะสิเว้ย ขับรถแข่งน่ะพอออกสตาร์ทยมบาลก็คว้าคอไว้แล้ว เกิดชนกันหรือพลิกคว่ำตอนเลี้ยวก็เถ่งทึงทันที อะไรก็ไม่ร้ายเท่าถูกย่างสด ดูในหนังข่าวยังเสียวไส้ ความเร็วของรถทำให้นักขับรถแข่งมีหวังเถ่งทึงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แกขับเองสิวะแกกับคุณพ่อขับคนละคัน พลหัวเราะฮือฮือ กันยอมรับว่าความสามารถของกันในการขับรถสู้แกและไอ้หงวนไม่ได้ เจ้าคุณปัจจนึกพูดเสริมขึ้น ก็นั่นนะสิ อาแก่จนปูนนี้แล้วจะให้ขับรถแข่งจะไหวหรือ เพียงแต่นั่งรถเร็วๆลอยข้ามสะพานยังเสียวท้องน้อยเยี่ยวแทบราด ออไรออไร ศาสตราจารย์ดิเรกพูดยิ้มยิ้ม ผมเองเคยเยี่ยวแตกบ่อยๆเมื่อนั่งรถที่ใช้ความเร็วสูงและข้ามสะพานโดยไม่ลดความเร็ว แต่ถ้านั่งเครื่องบินแล้วไม่รู้สึกอะไร เสียงหัวเราะดังขึ้นลั่นตึก พลกับศาสตราจารย์ดิเรกและเจ้าคุณปัจจนึกต่างสนับสนุนให้อาเซียกับนิกรขับรถแข่งทั้งสองคันนี้แทนสมนึกและนบ ในที่สุดสองสหายก็ตกลงรับคำ ตกลงเว้ยพล นิกรพูดในท่าทางทรนง กันจะขับรถหมายเลขหนึ่งเอง และให้ไอ้หงวนขับรถหมายเลขสอง กันกับไอ้หงวนคนใดคนหนึ่งจะต้องชนะเลิศ ขับรถแข่งมันจะยากอะไร ขับเกวียนยังจะยากกว่า คุยโม้แล้ว ท่านเจ้าคุณพูดยิ้มยิ้ม นิกรหัวเราะหน้าเป็นตามเคย <laughs> ไม่โม้ครับ พูดจริงๆ ผมจะเจริญรอยตามแบบท่านพีระ ผมจะขึ้นหน้าคู่ต่อสู้ตอนเลี้ยว ผมจะเลี้ยวแบบยกล้อ เข้าทางตรงผมจะคุมไว้ แข่งเพียงสิบหกนาทีเท่านั้นไม่ทันเหนื่อย พลหัวเราะออกมาดังๆ <laughs> สิบหกชั่วโมงนะเว้ยไอ้กรไม่ใช่สิบหกนาที นิกรในตาเหลือก สิบหกชั่วโมง เออ เริ่มแข่งเก้าโมงและสิ้นสุดในเวลาหนึ่งนาฬิกาของวันรุ่งขึ้น ว้า นิกรคราง และปวดท้องเยี่ยวปวดท้องทุ่งจะทำยังไง นายพลดิเรกพูดเสริมขึ้น พี่เลี้ยงของนักขับรถเขาจะเตรียมสถานที่ไว้ริมสนามแข่งรถเพื่อทำการเปลี่ยนยางเติมเชื้อเพลิงและน้ำมันเครื่อง ให้นักขับรถกินอาหารหรือเครื่องดื่มมีที่ถ่ายหนักเบาไว้พร้อม งานเหรอ ค่อยยังชั่วหน่อย เรื่องถ่ายสำหรับกันถึงแม้กันถ่ายวันละครั้งก็พอจะแก้ไขได้ เอากระโถนใส่ไปในรถก็แล้วกัน กันขับไปอึไปหรือฉี่ไปคนดูไม่รู้หรอก เพราะรถมันแล่นเร็ว ถ่ายเสร็จก็ยกกระโถนสาดไปทางหลังรถ ใครกวดกันมาก็เลอะเทอะเปรอะเปื้อนเอง <laughs> สนุกแน่ หรือยังไงไอ้หงวน อาเสียยิ้มด้วยมุมปากข้างขวา <laughs> แกอย่าพูดเป็นเล่นเลยวะ กันรู้สึกหนักใจไม่น้อยที่กันจะเข้าแข่งรถชิงรางวัลกลางปรีคราวเนี้ย เพราะกันไม่ได้เตรียมตัวมาแต่แรก ยังไงก็ตามกันจะใช้ความพยายามจนสุดความสามารถเพื่อชื่อเสียงของคนไทยและประเทศชาติของเรา พรุ่งนี้เขาเปิดสนามให้ซ้อมรถและหาความชำนาญในทางวิ่ง อย่าลืมว่าเราจะต้องตื่นนอนตอนสี่นาฬิกาแล้วนำรถไปซ้อม นิกรฝืนยิ้ม แกไปซ้อมคนเดียวก็แล้วกัน ตอนตีสี่กำลังนอนสบายที่สุด สำหรับกันไม่ต้องซ้อมก็ได้ รับรองว่าวันแข่งจริงกันติดอันดับแน่ๆพลพูดเสริมขึ้น อันดับโหลนะสิ ก็นั่นนะสิ กันก็ว่าอย่างนั้นแหละ นิกรพูดเสียงหัวเราะ คณะภาคสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกต่างลุกขึ้นพากันเดินรวมกลุ่มออกไปทางหลังตึกเพื่อไปเยี่ยมนบกับสมนึกซึ่งนอนป่วยอยู่ที่ตึกเล็ก และตามเวลาที่กล่าวนี้ นวลละออกับประภัยอยู่ที่ตึกหลังนั้นด้วย เฝ้าพยาบาลลูกชายของหล่อนอย่างใกล้ชิด ตำรวจจราจรได้เปิดโอกาสให้นักแข่งรถซ้อมฝีมือในตอนรุ่งอรุณวันนั้น จาก หกนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา ตอนแรกจะเปิดให้ซ้อมตอน สี่นาฬิกาถึง หกนาฬิกา แต่พณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่เห็นด้วย เกรงว่านักขับรถแข่งจะได้รับอุบัติเหตุ เพราะเวลา สี่นาฬิกายังมืดอยู่ ถึงจะมีแสงไฟริมถนนก็ไม่สู้จะปลอดภัยนัก จึงเลื่อนเวลาซ้อมเป็น หกนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา ซึ่งตำรวจจราจรได้ประกาศให้ทราบล่วงหน้า เพราะจะต้องปิดถนนราชดำเนิน ถนนหน้าพระลาน และถนนรอบบริเวณสนามหลวง ประชาชนนักนิยมดูรถแข่ง ต่างแห่กันมาดูการฝึกซ้อมแน่นขนาดที่สนามหลวงและถนนราชดำเนิน มีประชาชนหญิงชายยืนจับกลุ่มมองดูรถแข่งแบบต่างๆที่วิ่งไปมาด้วยการวิ่งชิดขวา บางคันก็ทำความเร็วสูงมาก แต่บางคันก็แล่นทดสอบรถของเขาและสำรวจทางวิ่งให้รู้แน่ว่า ตอนใดเป็นทางเลี้ยวหรือทางตรง ควรจะใช้ความเร็วขนาดไหน รถแข่งสีฟ้าหมายเลขหนึ่งซึ่งขับโดยพันเอกนิกร และรถแข่งสีฟ้าหมายเลขสองขับโดยพันเอกกิมหงวน ได้ออกวิ่งคู่กันจากเส้นสตาร์ทด้วยความเร็วค่อนข้างสูง เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่ม รถทั้งสองคันออกจากหน้าแม่พระธรณีบิดมวยผม ตรงมายังพระบรมมหาราชวังและแล่นคู่กันมา เลี้ยวขวามุมพระบรมมหาราชวังโดยเลาะสนามหลวงไม่อ้อมวงเวียน ผ่านสนามสามเหลี่ยมตัดเข้าวงในสนามหลวง ตรงมาทางถนนพระจันทร์ ผ่านหน้าหอประชุมธรรมศาสตร์ ผ่านหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เลี้ยวขวาผ่านอนุสาวรีย์ราชดำเนิน เมื่อรถแข่งสีฟ้ามีเครื่องหมายธงไตรรงค์อยู่ที่ตัวถังทั้งสองข้างและหมายเลขประจำรถ ผ่านไปทางไหนพี่น้องชาวไทยต่างก็ตบมือให้เกียรติและร้องตะโกนลั่นอย่างพร้อมเพรียงกัน ไทยแลนด์ไทยแลนด์
Thailand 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 Thailand.
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ รถแข่งทั้งสองคันผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปได้เพียงเล็กน้อย กิมหงวนก็เหยียบคันเร่งบังคับรถของเขาให้แล่นขึ้นหน้ารถหมายเลขหนึ่งของนิกร ตอนนี้เองรถอัลฟาโรเมโอสีเขียวแก่คันหนึ่งซึ่งขับโดยนักแข่งรถชาวอิตาเลียนฝีมือเยี่ยมคนหนึ่งก็แซงปราดขึ้นหน้าไป แต่แล้วนายปิ่นโตมักกะโรนีนักแข่งรถชาวอิตาเลียนก็ลดความเร็วของรถลงยั่วให้สองสหายไล่กวดเขา หมวกที่สวมศีรษะและครอบปิดใบหน้าของนิกรกับกิมหงวนนั้นใช้หมวกนักบิน มีวิทยุพูดติดต่อกันได้ ดังนั้นนิกรกับเสี่ยหงวนจึงพูดคุยกันมาตลอดเวลาและพูดเบาๆไม่จำเป็นต้องตะโกนพูดกัน เพราะไมโครโฟนที่อยู่ในหมวกมีความไวมาก เครื่องวิทยุที่ใช้พูดติดต่อกันก็มีคุณภาพยอดเยี่ยม ซึ่งศาสตราจารย์ดิเรกสร้างมันขึ้นให้สองสหายใช้ในการแข่งรถคราวนี้ เฮ้ย ไอ้นักแข่งชาวอิตาเลียนคนนั้นมันเย้ยเรานี่หว่า นิกรพูดกับอาเซีย แกแสดงลวดลายนักขับรถชั้นเซียนให้กันดูหน่อยได้ไหม แสดงยังไง อาเซียถาม ไล่กวดมันและพุ่งเข้าชนมันสิวะ จะดีเหรอเพื่อน แกแสดงดีกว่ากันไม่อยากตายหรอก นายปิ่นโตมักกะโรนีนักแข่งวัยสามสิบปีขับรถชิดขวาของถนนราชดำเนิน ปล่อยให้อาเซียกับนิกรแซงซ้ายผ่านเขาขึ้นไป และเขาก็ไล่กวดอีก ขับปาดหน้ารถนิกรและรถกิมหงวนทั้งสองคัน พวกคนไทยที่ยืนดูอยู่หน้าศาลาเฉลิมไทยแลเห็นเช่นนั้นก็นึกโมโหเดือด ร้องตะโกนหนุนสองสหายขึ้นพร้อมๆกัน
ไทยแลนด์ราวีไทยแลนด์ราวีไทยแลนด์ราวี
คำเชียร์ด้วยประโยคสั้นๆนี้เองทำให้เสียงหวนเกิดยั่วขึ้นมา เขาเหยียบคันน้ำมันลงไปและพูดกับนิกรเพื่อนเกลอของเขา
แกคอยดูนะไอ้กรกันยั่วแล้ว
อาเสียเร่งเครื่องยนต์เต็มที่แซงขึ้นหน้านายปิ่นโตมักกะโรนีบนสะพานผ่านฟ้า แล้วตัดหน้ารถนายปิ่นโตมักกะโรนีบ้าง มิหนำซ้ำยังเหยียบห้ามล้อเต็มแรง นักแข่งชาวอิตาเลียนขับรถทื่อเข้าใส่รถแข่งหมายเลขสอง แล้วหักพวงมาลัยหลบไปทางขวาด้วยความตกใจ เท่านี้เองรถอัลฟาโรเมโอก็พุ่งเข้าชนราวสะพานผ่านฟ้าทางด้านป้อมพระการเต็มแรงเสียงสนั่นหวั่นไหว รถอัลฟาโรเมโอลอยละลิ้วลงไปในคลองในท่าควงสว่าน ทำให้ผู้ที่แลเห็นอกสั่นขวัญแขวนไปตามกัน เสียงหวนขับรถผ่านไปถนนราชดำเนินนอกแล้วพูดกับนิกรซึ่งขับรถหมายเลขหนึ่งติดตามมา เป็นยังไงไอ้กร กันทำให้นักแข่งชาวอิตาเลียนลงไปนอนแช่เย็นอยู่ในคลองแล้ว ตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ คงเท่งถึงแน่ น้ำในคลองมากซะด้วย กันแลเห็นทั้งรถทั้งคนจมหายลงไปในน้ำ รถแข่งสีฟ้าทั้งสองคันแล่นไปตามถนนราชดำเนินด้วยความเร็วประมาณ แปดสิบ ไมล์ซึ่งนับว่าค่อนข้างเร็ว มีรถแข่งหลายคันแล่นสวนทางมา บ้างก็ขับเร็วบ้างก็ขับช้า นิกรกับกิมหงวนบังคับรถข้ามสะพานมัฆวานโดยไม่ยอมเบารถ เพียงครู่เดียวก็มาถึงพระบรมรูปทรงม้า ต่างก็เลี้ยวซ้ายตามแนวกระสอบทรายที่วางกองรองซ้อนกันทางด้านหลังพระบรมรูป แล้วรถแข่งทั้งสองคันก็แล่นย้อนกลับมาทางเก่า ความเร็วของรถค่อยๆลดลงตามลำดับ ประชาชนที่ได้แลเห็นรถแข่งสองคันนี้ต่างชื่นชมยินดีไปตามกัน ที่เส้นสตาร์ทและเส้นชนะที่หน้าแม่พระธรณีบิดมวยผม รถแข่งหลายคันจอดอยู่เรียงรายริมถนนราชดำเนินทั้งสองฟาก นักข่าวพร้อมด้วยตากล้องต่างถือโอกาสสัมภาษณ์นักแข่งรถชาติต่างๆ แล้วก็ถ่ายภาพไว้เพื่อนำลงในหน้าหนังสือพิมพ์ฉบับพรุ่งนี้ ขณะนี้เป็นเวลาเจ็ดนาฬิกาเศษ ผู้คนเกลื่อนกลาดไปหมดทั่วบริเวณนั้น และคนดูหลายพันคนขึ้นไปนั่งดูบนอัฒจันทร์อย่างสบายไม่ต้องเสียค่าที่นั่งเพราะเป็นการซ้อมไม่ใช่แข่งจริง เมื่อรถแข่งของสองสหายแล่นมาจอดริมสนามหลวง นักข่าวและช่างภาพหลายคนก็เฮโลเข้ามารุมล้อม ซึ่งนักข่าวและช่างภาพทุกคนต่างรู้จักคุ้นเคยกับนิกรและเสี่ยหงวนมานานแล้ว
ผู้การซ้อมปล่อยเต็มที่หรือเปล่าครับ
นักข่าววัยกลางคนซึ่งเป็นนักเลงม้ากล่าวถามสองสหายอย่างนอบน้อม นิกรว่า ก็ไม่ได้ขับเร็วอะไรนักหรอกครับ
ขนาดขี่ดึงๆวิ่งเพียงสองสลึงใช่ไหมครับ
เสี่ยหงวนกลืนน้ำลายเอือก ครับ เราขับเร็วในราวสองสลึงเท่านั้น
ถ้าอย่างนั้นก็ยังเหลืออยู่ในมืออีกมาก ผู้การซ้อมรอบสนามเหรอครับ
ครับซ้อมหนึ่งรอบพอดี
เวลาดีไหมครับ แล้วก็รถของผู้การสมบูรณ์เต็มที่ใช่ไหมครับ ผมเกรงว่าตีนปลายจะหมดเพราะตัวเล็กกว่าเขา ถ้ายังไงในตอนแรกผู้การทั้งสองขี่คุมคุมไว้ก่อนนะครับ พอเลี้ยวโค้งทางวัดเบญจก็ปล่อยเต็มที่
สองสหายต่างมองดูหน้ากัน แล้วนิกรก็กล่าวกับนักข่าว ซึ่งตกเป็นทาสกีฬาม้าแข่งอย่างถอนตัวไม่ออก มีตัวอะไรดีๆ บอกผมบ้างสิครับ นักข่าวยิ้มอายๆ
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้หรอกครับเพราะพรุ่งนี้เช้า ม้าที่เขาสู้จะซ้อมทำเวลาอีก ถ้าผู้การอยากรู้แน่ๆวันอาทิตย์พบกับผมที่แกรนด์สแตนด์สิครับ รับรองว่าถูกแง่แง่
นักข่าวสาวคนหนึ่งสัมภาษณ์นิกรบ้าง
ผู้การนิกรมั่นใจไหมคะว่า วันเสาร์นี้ผู้การจะได้รับรางวัลกรังปรีเป็นแชมเปี้ยนโลกนักขับรถแข่งประจำปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้
นิกรยิ้มให้หล่อนและตอบสั้นๆด้วยเสียงหนักแน่น แง่แซะครับ สาวใหญ่วัยสามสิบห้าขวบหรือเหยี่ยวข่าวสาวสะดุ้งโหยง
ผู้การหมายความว่าอะไรคะคำว่าแง่แซะ
ก็ชนะแง่แง่นะสิคุณ
อะไรทำให้ผู้การมั่นใจอย่างนี้คะ
นิกรว่า เป็นความรู้สึกของนักกีฬาทุกคนแหละครับ ถ้าเราไม่หวังในชัยชนะ คิดว่าเราสู้เขาไม่ได้ เราจะเข้าแข่งขันกับเขาทำไม หล่อนยิ้มเล็กน้อย พลางจดคำสัมภาษณ์ลงในสมุดโน้ตของหล่อน และเหยี่ยวข่าวสาวก็เปลี่ยนสายตามาที่เสี่ยหงวน
ผู้การกิมหงวนล่ะคะรู้สึกหนักใจบ้างไหมคะ
หนักใจเหมือนกันครับ
กลัวจะสู้เขาไม่ได้เหรอคะ
ไม่ใช่หรอกครับ ที่หนักใจก็เพราะคุณเป็นนักข่าวที่สวยและมีเสน่ห์มาก แต่งเนื้อแต่งตัวก็สะดุดตา ยายปลาร้าค้างปีที่บ้านผม ยืนอยู่ในกลุ่มพรรคพวกของผมทางฝั่งโน้น และกำลังจ้องมองดูผม ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ เพื่อความปลอดภัยของตัวผม คุณกรุณาไปสัมภาษณ์นักแข่งชาวต่างชาติเถอะครับ เมียผมเขาไม่เหมือนคนอื่น เวลาเขาหึงขึ้นมา เขาไม่ยอมฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้น นักข่าวสาวหัวเราะเบาๆ
ก็เหมือนกับภรรยาของท่านผู้ใหญ่อีกหลายท่านที่เคยหึงเดียนมาแล้ว ขอโทษเถอะค่ะ ผู้การคะ คุณนายยืนอยู่ทางไหนคะ
โน่นยังไงล่ะครับ มีตาแก่อ้วนเตี้ยพุงพลุ้ยหัวล้านเหมือนนกตะกรุมยืนอยู่ด้วย
อย่างนั้นเดียนจะไปขอสัมภาษณ์คุณนายของผู้การค่ะ
ครับ เชิญครับ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ